เราภูมิใจเสนอเพื่อให้เธอฝันดี อยากจะบอกว่า love love you baby happy everybody เลยลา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 ร้อยหกสิบแปดชั่วโมงลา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 ร้อยหกสิบแปดชั่วโมง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือหนึ่งร้อยหกสิบแปดชั่วโมงครับผมวิบูลย์ ลีรัตนขจรครับเราพบกันทุกวันพุธเรื่องของการเปลี่ยนชื่อหลายคนมีความเชื่อว่าถ้าเราเปลี่ยนชื่อแล้วชีวิตของเราจะดีขึ้น
ชื่อที่ดีอาจส่งผลต่อชะตาชีวิตทำให้หลายคนต้องการอยากจะเปลี่ยนชื่อเพราะคิดว่าอาจจะทำให้ชีวิตดีขึ้น
ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนแล้วรู้สึกสบายใจนะคะ มั่นใจที่จะทำเอ่อการงานหรือว่ากิจการต่างๆ
ไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนชื่อกี่ครั้งถ้าคุณสบายใจนะคะชื่อนั้นก็จะทำให้ดวงคุณดีเองล่ะค่ะ
สาเหตุที่คนมาเปลี่ยนชื่อนะครับเป็นเพราะว่าเขาเจอปัญหาชีวิตอาจจะเป็นปัญหาเรื่องการเงินล้มละลายเป็นหนี้เป็นสินหรือปัญหาเรื่องความรักจึงมาเปลี่ยนชื่อกันนะครับ
ยกตัวอย่างเช่นทีมวิ่งผลัดสาวสี่คูณร้อยทีมชาติไทยที่เพิ่งคว้าเหรียญทองซึ่งสามในสี่คนเปลี่ยนชื่อใหม่ด้านนักแสดงสาวอารมณ์ดีคุณผัดไทยก็เปลี่ยนทั้งชื่อและนามสกุลใหม่ส่วนนักร้องสาวดูโอน้องมดโฟมดก็เปลี่ยนทั้งชื่อและนามสกุลใหม่เช่นเดียวกัน
ซึ่งวิธีการเปลี่ยนชื่อเนี่ยก็คิดว่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยเขาได้เพราะการเปลี่ยนชื่อเนี่ยชื่อตัวนั้นจะต้องใช้ในการเซ็นเอกสารต่างๆ
ผู้คนเป็นจำนวนมากคิดว่าอุปสรรคหรือสิ่งที่ตัวเองประสบพบเจอมาเกิดจากชื่อเป็นสาเหตุบางคนเปลี่ยนชื่อมาหลายครั้งเหตุปัจจัยของผู้คนที่แตกต่างกันอยู่ที่การกระทำของตัวเราเองเป็นสำคัญด้วย